ครับสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับอยู่กับผมรถไถโซนบ้านนอกอีกเหมือนเดิมครับผมนะครับวันนี้มาอยู่ สี่แยกทางพาดนะครับวันนี้อยู่ที่อู่แดงอะไรครับผมรถดำมือหนึ่งและมือสองครับผมนี่ สนใจมาดูรถได้ครับวันนี้แวะเวียนมาที่นี่ครับก็เลยถ่ายคลิปฝาก เอฟ ซี ครับผมนะครับ รถดำสวยๆครับผมหรือคันใดมีรถเก่ารถดำเก่าจะเอามาแลกคันใหม่ก็มาแลกได้ครับ เถ้าแก่ใจดีครับผมนะครับวันนี้ก็ ไม่กล้าตอนเดียวครับผมนี่ครับ <coughs> นี่ครับนี่ก็ร็อกกี้ครับผม นี่เถ้าแก่เปิดน่าจะสี่แสนกว่าครับผมคันนี้ ร้อยเก้าห้านะพี่น้องคันนี้ร็อกกี้ คันใดสนใจก็มาดูได้ครับสี่แยกทางพาดชุมพลบุรี โอ้เสี่ยแดงครับใจดีครับผม พูดคุยเป็นกันเองครับนี่ อย่างไม่หกเส้น สำหรับเจ้าร็อกกี้คันนี้นะนี่ครับ คันซีดำล่างดำบนนะครับ
นี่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 พายนี่นี่นี่เร็วๆรถให้ แน่นี่เร็วๆ
นี่ครับคันนี้ก็ร้อยเก้าห้านะ นี่โอ้ที่ใส่น้ำก็อยู่ตรงนี้เลย
นี่นี่ นี่มือทางไทยนอน
ถังน้ำมันใหม่ครับผมดำใหม่
มันก็สีหนาตึ๊บเลย
นะครับคันซีใหญ่ คันใดแวะเวียนมาดูได้ครับผม ข้างในหน่อยนะ ภายในก็สวยครับผมราคาน่าจะ สอบถามกันเอาครับผมเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้นะ <coughs> อันนี้ก็สวยครับผมร็อกกี้ นะครับต่อใหม่ รถน่าจะเป็นรถบิวใหม่นะไม่แน่ใจครับ อันนี้เดก้าครับผม หัวสูง นะครับ เออท่านใดกำลังมองหารถดำก็มาที่อู่นี่ได้ครับผม ราคาก็มีไว้ต่อรองครับผมอันนี้ก็เดก้า เดก้าหัวสูงนะคันนี้ ฝาครอบ ใส่ครบครับผม ท่อก็ใส่ให้แล้ว
โอ้เฮ้ย เฮ้ย แน่
นี่ จะเอาคันไหนอีกเนาะนี่
เอาเดี๋ยวเอาเนี่ย
มาดูก่อนนะครับวันนี้
มาดูก่อนมาดูก่อนมาดูก่อนเดี๋ยวเอาสั่งสองคันเลยสองคันรวดสองคัน
มาชมก่อน สองคันเลย คันไหนที่มีรถเก่า
เออเดี๋ยวขับไปคนละคันเลยนะ
นะครับ
ตังค์เยอะแยะ
รถเก่าเอามาแลกก็มา turn ที่นี่ได้ครับผม รถเก่าเอามา turn
มีเยอะแยะ ตังค์เยอะแยะตังค์
นี่ครับ ก็ดีก้านะครับสีสันก็สวยงาม ตามรูปเลยนะครับ แวะเวียนมาชมได้ครับผม อันนี้ก็เจ้าร็อกกี้นะ น่าจะสนใจร็อกกี้หรือเปล่าเนาะ <coughs> นี่ครับ จะจอดอยู่หนึ่งสองสามคัน คันนี้ก็ไม่กล้าอีกครับนี่ ประมาณนี้เลยนะท่านใดมาก็มาได้ มาเลือกชมกันได้ครับผม สวยงาม ดิก้าดิก้านี่ประมาณนี้แล้วนะพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละก่อนครับผม กันนี้พี่หน้าสวัสดีครับ